อย่าคาดหวังอะไรกับใจคน ขนาดเราอยากจะกินน้ำพริกปลาทู แต่มาจบที่พะแนงไก่ได้ยังไงกันเนี่ย <laughs> อดข้าวมา2 วันแล้วค่ะ ไม่ได้ลดน้ำหนักนะคะ มัวแต่กินขนมจีนน้ำยา ที่ทำแช่ฟรีซเอาไว้ ไม่มีเวลาจะเข้าครัวค่ะ วันนี้ก็เลยขอเมนูแบบเร่งด่วนเนื่องจากว่ามีไก่ที่หั่นเป็นชิ้นๆไว้แล้ว ก็เลยง่ายต่อการทำเมนูนี้ค่ะ พะแนงไก่ หอมๆค่ะ ทานแกล้มกับไข่เจียวสมุนไพร คือซาร่าไม่ว่างเข้าครัวเนื่องจากว่าติดภารกิจอบขนมปังกรอบหน้าแน่น ติดต่อกัน 4 วันค่ะ ใกล้เทศกาลงานก็ยิ่งหลั่งไหลเข้ามาค่ะ ภูมิใจมากๆกับขนมปังกรอบตัวนี้ ไปค่ะ ไปทานข้าวกันค่ะทุกคน แล้วพบกับซาร่าในคลิปหน้าค่ะ